กินหอย ลานลาก ลานมาอีก ลานมาอีกไป อ่ะกินหอย กินหอยเลยกินหอยเลย
สองอันนะเขาจะให้สูงกับเลื่อนสลักล็อก
สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับพวกเราครับทีมงานเครื่องเสียง Tractor Sound นะครับ
เล็กใหญ่มาก
ทีมงานเครื่องเสียงเหลือสองคนนะครับเด็กๆไปโรงเรียนกันหมดนะครับ
สลักล็อก
วันนี้มางาน สลักกระพัดนะครับงานพรุ่งนี้ เอาเวที ชุดฉากหลัง นะครับแล้วก็ชุดลำโพงคงมาตั้งวันนี้หมดครับ ตอนนี้
ยกเลย ยืนก่อนเดี๋ยว
ให้เขาก็ตั้งเต็นท์ตั้งอะไรให้มันเรียบร้อยก่อน เต็นท์ตัวนี้จะเป็นเต็นท์เวทีนะครับ แล้วก็ฉากหลังอยู่ตรงนี้ เวทีอยู่ตรงนี้ ตอนนี้ก็รอเต็นท์เสร็จก่อน เดี๋ยวก็จะให้ดูบรรยากาศไปเรื่อยๆครับผมตั้งเวทีนะครับ ทีมงานสองคนครับวันนี้ ค่อยๆทำไปครับทั้งวัน อยู่นี่ทั้งวันเลย
แต่นี่ผมไม่ได้เอาขึ้นมา ข้างตะกร้าไปแล้ว เดียวเดียวนะ อันนี้มัน
เสร็จแล้วครับผมฉากหลัง มือกล้อง มือกล้องทีมงาน ไอ้หลัน ฉากหลังสองชั้นอยู่ในเต็นท์ครับ เต็นท์ตัวนี้ยกขาสูงครับ ทีมงานชาวบ้านช่วยกันสุดยอดครับ ก็ติดตามกันต่อไปครับทีมงานเครื่องเสียงเล็กๆนะครับ ทีมงานเครื่องเสียง Tractor Sound ชุดเล็กๆรับงานมินิมินินะครับ เดี๋ยวตั้งเวทีต่อ โครงสร้างเวทีเสร็จแล้วครับผม รันเวทีของกี่แผ่น
เก้าแผ่น
หน้าหน้าอะไร
หน้าหกหลังสาม
หน้าหน้าหกแผ่น หกแผ่น ขวางไว้ตรงนี้ สามสี่ห้าหก หลังสามแผ่นหลังสามแผ่นจะเป็นยาวแบบนี้ สามแผ่น กี่เมตร
เจ็ดเมตรยี่สิบ
เจ็ดเมตรยี่สิบ
ลึกสามเมตรหกสิบ
เจ็ดเมตรยี่สิบลึกสามเมตรหกสิบนะครับใช้ไม้อัด
เก้าแผ่นหน้าหกหลังสาม
ไม้อัดก็เมตรแปดสิบ เหล็กมีเท่าไหร่ขนมาใส่ให้หมด
บ่ได้นะ
มาได้ ได้ อืม เรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวไปขนแป้นเวทีกับ ชุดลำโพงนะครับ มาเตรียมไว้ งานพรุ่งนี้ครับผมทีมงานเครื่องเสียงเล็กๆครับเครื่องเสียงบ้านๆครับ เดี๋ยวขาลำโพงไปตั้งก่อน ยังไงก็ติดตามกันต่อไป เวทีเหลือแผ่นนะครับเดี๋ยวไปขนแผ่นเวที ขนลำโพง ไปเอาลำโพงไปเอาเครื่องเสียงนะครับ เดี๋ยว มาเจอกันอีกทีหนึ่ง โอเคเดี๋ยวเจอกันครับ มาแล้วครับผมเวที หน้าหก หลังสาม หน้าหกแผ่น หลังสามแผ่น ประมาณนี้นะครับเวทีชุด เครื่องเสียงเล็กๆเครื่องเสียงบ้านๆนะครับผม เดี๋ยวให้แม่บ้านมาแต่งเวทีนะครับ วันนี้เอาเครื่องมาลงข้างละสี่ แต่งเวที งานสลักกระพัดนะครับเป็นงาน ซอนะครับซอพื้นเมืองซอภาคเหนือนะครับ หรืองานสล้อซอซึง ประมาณนี้ รถขำครับ รถมันขำกำลังลากกันอยู่ งานเข้าแล้วครับผมวันนี้ <laughs> ทีมงาน Tractor Sound ครับเอารถมาลง ไม่ลงครับรถมันขำครับติดลม ออกไม่ได้ นี่ฟรีล้อฟรีหมดเลย เดี๋ยวให้หัวหน้าวงนาวาร่า ลาก ก้อยเนอร์ก้อยเนอร์ เลย ไปอีกไปอีก ไปอีก ไป ไปอ่ะขินก้อยถอย ขินถอย ลานลาก ลานมาอีก ลานมาอีกไป อ่ะขินถอย ขินถอยเลยขินถอยเลย น่าจะรอดละ เออได้แล้ว
ต่อเดียวกินถอยมาแฮมกิน ไอ้นึกออกก่อนกินถอยมา หักหักไส้หักไส้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวไอ้นึง ถอย
หลักไปเต้ อ่ะขีหน่อย โอ้ ขีหน่อยแหม่มเดี๋ยวเอานี่ออก ไอ้ลันถอยมาบ่ พอละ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 ได้ละได้ละพอละ
เปิดไซเรนครับอยู่ในรถมัน
กี่ อ่ะรอดแล้วครับ โอ้ถ้าไม่มีรถสองคันนี่แย่เลยนะวะนี่นะ
เดี๋ยวนะเวลาขึ้นก่อนนะ เวลาขึ้นไปก่อน ไอ้นี่กันหมอ
เอาไว้พุ่นกันหน้าพุ่นอ่ะมันจะมีหอมหรอ กันขาวนะ
ไอ้นี่ขับขับขึ้นไปเลย
ได้วะนี่
ได้ได้ขึ้นไป
โอ้คีเปอร์ โอเค ไปได้ต่อได้ละ เดี๋ยวขึ้นเนินอีก อ่ะ ตอนนี้เรามาถึงด้านบนแล้วครับผม ไปเลย
สบายมาก
<laughs> มืดเห็นไหม ทั้งวันครับตอนนี้มืดแล้ว ติดตั้งลำโพงกันต่อ วันนี้ฝนตกครับ ก็จะมีรื่นนิดๆ เดี๋ยวติดตั้งสปอตไลท์ครับ แล้วเราก็จะมาตั้งเครื่องเสียงกัน มาสมืดเลย อ่ะติดตั้งใกล้จะเสร็จแล้วครับ วันนี้ก็คลุมผ้าคลุมอะไรกันฝนครับกลัวฝนจะตกเมื่อคืนนี้นะครับ ตอนนี้เอามา ข้างละสองคูณสองนะครับ นี่สอง เป็น เอ เจ บินนะครับ สิบแปดนิ้วสุดเต็มนะครับ เสียงกลาง เสียงกลางเป็นของไผ่วะ ลืมไปละ
เสียงกลางของ ช่างสิ
เสียงกลางช่างเสกครับอ่ะเดี๋ยวผมช่วยยกก่อน
ชุดลง
เสียงกลางแหลมครับตู้ทำมาจาก ช่างเสกนะครับเสกสรรเหรอ
แผ่นคำเที่ยว
เสกสรรคำแก้วนะครับสนใจก็ไปดูใน เฟสบุ๊ค ได้ครับ ไม่รู้ว่าเขายังทำอยู่หรือเปล่านะครับ
ทำทำ
<laughs> ไปดูกันเอาเองนะครับ นี่เดี๋ยวเอาสายเบี้ยวรัดนะครับ รัดเสียงกลางกับเสียงเบสนะครับล็อกกับขามัน เสร็จแล้วคุมไว้ พรุ่งนี้ค่อยมาเปิด ตอนนี้มาสะดึกเลย เสริมความแน่นหนาครับสายเบลรัดครับไป ทีมงานน้อยครับช่วงนี้ งานไม่ค่อยมีด้วย ตั้งเวทีครึ่งวันครับเครื่องเสียงอีก ครึ่งค่อนวัน
ข้ามคืน
<laughs> วันนี้ก็ยังไม่ได้เปิดนะครับเปิดพรุ่งนี้เช้าครับ เดี๋ยวติดตามกันต่อครับ อ่ะครับผม คืนนี้ฝากของไว้นี่ครับหนึ่งคืนนะครับ พรุ่งนี้ มาต่อกันใหม่ พรุ่งนี้เอากี่โมงตีห้าเนาะ
ห้าโมง
พรุ่งนี้ตีห้าครับผม เจอกันใหม่ วันนี้ก็ตั้งเวทีเสร็จเรียบร้อยละ ตั้งลำโพงเสร็จไปแล้วละ ลำโพง
สปอร์ตไลท์กันแล้วฮะ
มี พี เอ นะครับข้างละสอง หนึ่งชุดสองชุด วางตู้ลายอีก สองจุด ตู้ลายตรงนู้นอีก หนึ่งจุดหนึ่งจุดนะครับก็คือดังทั่วบริเวณนะ ก็ต่อสาย ชุด พี เอ ไว้นะครับตู้ลายพรุ่งนี้มาต่อสายลำโพงนะครับวันนี้มืดแล้วนะครับ สมควรแก่เวลานะครับยังไงก็ อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ให้ทีมงานเครื่องเสียง Tractor Sound นะครับเครื่องเสียงเล็กๆนะครับแต่ทำงานด้วยคุณภาพจริงๆนะครับวันนี้อยู่กันจนดึกเลย นะ เดี๋ยวก็จะเดินทางกลับบ้านละ พรุ่งนี้ค่อยมาใหม่ เจอกันคลิปหน้าครับผม คลิปนี้สวัสดีครับ